ละอะไรก็ไม่ยากเท่าละกามคุณ อันนี้ก็ยากนะครับ ยาก ถ้าเราไม่ฝึกหัดขัดเกลาเนี่ยกามคุณนี่โอ้มันคุ้มเฮาเด้ ถ้าครูบาอาจารย์ ไม่พยายามที่จะ ละนะครับ มาบ่ได้หรอก คือผมเป็นตัวอย่างนี่แหละนะเอาผมเป็นตัวอย่าง มาประพฤติปฏิบัติแบบนี้บ่ได้หรอกเฮ็ดบ่ได้ครับ กามคุณเราก็รู้อยู่แล้วรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ นะกำลัง สวดมนต์อยู่ดีๆ กำลังนั่งสมาธิยุบหนอพองหนอพุทโธอยู่นี่ปุ่นบ้านตรงข้ามก็ตุ่ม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 ฉลองกฐินอยู่พุ่น โอ้ยกูมาเป็นบ่ายอย่างน้อยผู้เดียวคนเด้ เขาฉลองของกฐินอยู่ แบบนี้มันก็มี พระรูปหนึ่งใน เป็น วัชชีบุตรนะ เป็นชาววัชชี แกก็ทำเหมือนกับครูบาอาจารย์มาทำเลยนะครับ นั่งสมาธิเดินจงกรมสวดมนต์ภาวนาอยู่เนี่ยนะ แต่ว่าเสียงอยู่ในบ้านหมดครับ ตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่ฉลองกัน นะครับบ้านนั้นก็ มีหมอลองหมอลำบ้านนั้นก็มีอันนั้นอันนี้เสพงาน เราว่าโอ้ย กูเนี่ยมันพี่บ้าเนาะเราว่า เขาละม่วนอยู่ในบ้านหมดกูเรามาเป็นผู้พี่บ้าอยู่ผู้เดียวนี่มานั่งย่างหาอย่างอยู่นี่วะนะ มานั่งอย่างอยู่นี่ อันนั้นคือแกไปเตือนตนเองนะครับเตือน นะ เตือนสติตนเอง เหตุคือพี่บ้าอีกแล้วว่ะนะ อันนี้ท่านก็กล่าวไว้ในธรรมบทนั่นแหละ ก็คือพวกเขาเนี่ยแหละมาเห็นเนี่ยพวกเขาม่วนอยู่แต่เขาก็สิมองเข้ามาว่าเฮ้ยพวกนี้มันพี่บ้ามานั่งเย็นยังอยู่ดีนะ นั่งรับหูรับตาบ่เกิดประโยชน์เนี่ย บ่ว่าแต่ญาติแต่โยมนะครับครูบาเฮาเลยว่ากันคือกันนี่แหละ โอ้ยสิมานั่งรับหูรับตายัง เป็นบ้ายังอยู่นี่ คือบ่ไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้มันเกิดประโยชน์เพิ่นเด้ เพิ่นมองบ่เห็นประโยชน์ของการประพฤติปฏิบัตินะ แต่เขาก็จะ มองไปสิหรือแม้กระทั่งหลายๆคน เนี่ย พวกที่ไปติดน้ำอะไรอ่ะ ติดน้ำโตหนังสือนะครับติด น้ำตำรับตำราก็บอกว่า พระพุทธเจ้าไม่สอนใช่ไหมครับ คำนี้ไม่มีในพระพุทธเจ้าไม่สอนเนี่ย นะ แต่จะบอกว่า ปฏิเสธอันนั้นอันนี้ กุศโลบาย นะครับกุศโลบาย คำว่ากุศโลบายเนี่ย ในหลักการปฏิบัติของพระเราเนี่ยพระพุทธเจ้าวางไว้หลักสมถะทั้ง40เลือกเอากันเลย นะเลือกเอา40ข้อนั้นเลือกเอา เอาตัวไหนตัวหนึ่งมาเป็นอารมณ์ก็ได้ ทั้ง 40 ข้อนะหรือจะเอาแบบหลักวิปัสสนาก็ กายเวทนาจิตธรรม นั่นแหละครับวิปัสสนา เพื่ออะไรเพื่อที่จะ ละ พวกกามคุณทั้งหลายทั้งปวงนี่แหละครับ นะครับ ถ้าไม่เอา สิ่งโน้นสิ่งนี้ มายึดเหนี่ยว นะครับมาภาวนา นะมาภาวนา มันละบ่ได้เลยครับ นะโดยเฉพาะที่เราไปติดอยู่ในรูป นะครับผู้ใดมักความสวยความงามเนี่ยมันก็ให้พิจารณาอสุภะใช่ไหมครับ หรืออาการ32เนี่ย เกสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจทันตานะขาโลมาเกสา ตัวนี้แหละ เป็นการภาวนาเพื่อให้ ละกามคุณทั้งหลาย ละรูป เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ นะครับ ก็แล้วแต่จริตในหลักการปฏิบัติทั้ง 40 ข้อของหลักสมถะ ได้หมดครับ แต่บ่แม่นว่าปฏิเสธว่าเอ้ยอันนั้นพระพุทธเจ้าก็สอนห้ามเฮ็ดเนี่ยคำภาวนาไม่มีหรอก ที่บ่มีอย่างไรก็คำว่าสัจชายะนั่นเอง สัจชายะก็สาธยาย สาธยาย สาธยาย เพิ่นจะใส่กับคำเดียวกันนั่นก็ภาวนาทานศีลภาวนาภาวนาจังได๋สักกันบ่สาธยาย คันบ่นึก คันบ่ไตร่ตรอง นะครับ อันนี้ต้องคิดให้ดีนะครับหลายคนไปติดอยู่ในตัวหนังสือตัวนั้นอันนี้ อันนั้นก็ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับก็บ่อยากกล่าวถึงตัวนั้นเดี๋ยวหาว่าเป็นอันนั้นกัน